เมื่อเพื่อนไม่เคยห้ามเรา
เออมันเงียบสงบอ่ะ ทำไมอยู่เราถึงไม่ชอบความสงบนะ
เงียบไป
ใช่ ตึงๆสักรอบไหม อยากนอนคิ้วขมวดอะเธอ
ดวงเพื่อนแท้จึงบังเกิด
โอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ยตาย
โอ้ฉัน
โอ้ย
ไม่รอดอีกแล้วอะ
โอ้ยเออ
หลังจากนั้น
ตก
ระวังโหซ้ายสาบเลย
โอ้ย โอ้
จังหวะนี้เอาชีวิตให้รอดก่อน
ดีดีไม่ว่าดีแต่
เขาจะตามผมมา
อ่า
เออ
สวย สวย
เออเก่งมาก
แล้วพี่ทำไมหมายถึงเขาอะ เอาลองไปดิ
เย้ มองไม่ทัน
เฮ้ย
ดีนะเกือบหลับแต่เพื่อนเอากลับมาได้